สาม
ตอนนี้ประชาชนตาดำๆ อยากมีคำถามกับรัฐบาลของประยุทธ์ จันทร์โอชาว่า ทำไมสินค้าทุกอย่าง กระทรวงเกษตรหรือกระทรวงพาณิชย์ ทำไมท่านไม่ลงมาดูแลมั่ง นั่งอยู่โต๊ะ จนลืมหัวชาวบ้าน เนี่ย ปุ๋ยเนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่ก่อนมีเงินพัน เพิ่มอีก 100 กว่าบาทได้สองถุง เดี๋ยวนี้ถุงหนึ่ง 1,000 บาท แล้วประชาชนตาดำๆ มันจะอยู่ได้ยังไง สมควรแล้วครับ สมควรลงจากที่นั่งได้แล้ว เคยปลื้มตอนยึดอำนาจใหม่ๆ คิดว่าบ้านเมืองมันจะได้สงบ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ ประชาชนจะแดกเกลือก็ยังไม่มีจะแดกแล้ว แหกตาก็ดูบ้าง ว่าประชาชนมีการเป็นอยู่เขายังไง ประชาชนชั้นต่ำชั้นล่างอย่างกูเนี่ย ป.4 หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ปีหนึ่งมีแต่หนี้ สินค้าการเกษตรทุกอย่างแม่มตกต่ำหมด แต่ราคาของไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าปุ๋ยหาอะไรก็แล้วแต่ ยาฆ่าแมลงทุกอย่าง สินค้าบริโภคทุกอย่าง ทำไมมันแพงขึ้นแพงขึ้น พวกแหกหูแหกตาดูมั่ง นั่งอยู่สบายเหลือเกิน ลงจากอำนาจได้แล้วไอ้ฝูงควายบ้านกูยังดีกว่ามึงอีก คอยช่วยเหลือจุนเจือเกษตรกร แต่น่ะเป็นนายคนมึงทำไมไม่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มึงทำไมไม่มองมาต่ำๆ มั่ง อย่าแหงนมองฟ้าให้มากเกินไป หัดมองที่ต่ำมั่ง แม้ทั้งว่าอย่างเงี้ยมันถูกเปล่า ขนาดที่เดินแม่งเตี้ยแค่นั้นยังจะสะดุดตายเพราะมึงหลงอำนาจไง มองที่สูงๆ ไง ลงได้แล้วไอ้ประยุทธ์ พวกเห็นแล้วคิดกันหรือเปล่าวะ หรือว่าสมองน้อยๆ ของ ป.4 เนี่ย มันไม่มีความคิด ประเทศชาติมันจะได้ไปได้ยังไงวะ ถ้ามีคนอย่างพวกถ่วงอยู่อะ ปล่อยเลย ปล่อยให้คนดีๆ เข้ามาพัฒนามั่ง ขอแค่นี้ละ แค่นี้ละ ไม่มีอะไรจะพูดกับพวกมาก แค่นี้ละ ชื่อจริงจะให้ไปก็ได้ จำลอง กิจพายัพ อำเภอลอง จังหวัดแพร่ มันอยู่ไม่ไหวแล้ว